องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอตะกั่วทุ่ง จัดการแข่งขันมหกรรมกีฬามหาชนตะกั่วทุ่งเกมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามกีฬาโรงเรียนตะกั่วทุ่งงานทวีวิทยาคม อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา นายวิธรรมนาถสุวรรณโกตาผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพังงา
การจัดงานในวันนี้เป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ สมเกียรติของ
เป็นประธานเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬามหาชน
นายก วิชาไตรรัตน์
ตะกั่วทุ่งเกมประจำปี
อย่างแท้จริง
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และนักกีฬาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับผู้สูงอายุ ในอำเภอตะกั่วทุ่งเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนายวิชัดไตรรัตน์
ยาเสพติด ณขณะนี้
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกะไหลประธานชมรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดพังงากล่าวว่าการเล่นกีฬาเป็นการพัฒนาศักยภาพด้านร่างกายจิตใจ
พี่น้องชาวบ้านแต่ละคนแต่ละหมู่บ้านแต่ละ ทุกพื้นที่ จะเห็นว่า มียาเสพติดแพร่ระบาด
สติปัญญาและสังคม
เข้ามาใน ประเทศชาติของ
ตามนโยบายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
กระผมต้องขอขอบคุณ
ในด้านการส่งเสริมกีฬา
ผู้ที่เกี่ยวข้อง
นันทนาการ
ในการจัดงาน
กิจกรรมเด็กและเยาวชน
ทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
รวมทั้งแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกรูปแบบ
ก็โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่
บริการเด็ก เยาวชนและประชาชน
ข้าราชการ
อย่างหลากหลายอย่างพอเพียงและมีประสิทธิภาพ
ของ
องค์การบริหารส่วนตำบลกะไหลได้ตระหนักถึงความสำคัญของนโยบายดังกล่าว ในการพัฒนาเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า และสำคัญยิ่งต่อประเทศชาติ ให้มีศักยภาพทุกด้านสูงขึ้น จึงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตอำเภอตะกั่วทุ่ง จัดการแข่งขันกีฬามหาชน ตะกั่วทุ่งเกม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้จัดให้มีการแข่งขันทั้งกีฬาประเภทสากลและกีฬาพื้นบ้าน และจัดแบ่งการแข่งขันแบบหลายกลุ่มอายุ ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงกลุ่มผู้สูงอายุ เป็นการเสริมสร้างให้ประชาชนทุกกลุ่ม ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยการเล่นกีฬา เป็นการสร้างความสามัคคีและความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในหมู่คณะ ทำให้รู้จักมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และยังเป็นการค้นหานักกีฬาที่มีความสามารถให้เป็นตัวแทนของอำเภอตะกั่วทุ่ง เพื่อส่งเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่อไป การแข่งขันมหกรรมกีฬามหาชนตะกั่วทุ่งเกมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ สิงหาคม การแข่งขันมหกรรมกีฬามหาชนตะกั่วทุ่งเกมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้มีการจัดขบวนพาเหรดของนักกีฬาและกองเชียร์ด้วยรูปแบบต่างๆ มีความยาวกว่า สาม กิโลเมตร สร้างความสนุกสนานและความประทับใจให้กับผู้ร่วมการแข่งขันและผู้ชมเป็นอย่างมาก
สวมรองเท้าสตั๊ดไปเลยนะครับ
เอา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 แล้ว ไปเลยลูกไม่ต้องแลกใครไม่ต้องแลกใครไปเลยได้เลย สาวๆอย่าเพิ่งวิ่งลูกอย่าเพิ่งวิ่งสีน้ำเงินของใคร ไม่ต้องใช้น้ำมันจาก
สามช่อง
สีเขียว
ปล่อยตัวไปแล้วครับคุณผู้ชมครับปล่อยตัวไปแล้วครับวิ่ง
เอามา
เอาแล้ว
กระจายเลยครับ
วิ่งกระจายเลย
เอาละครับ สามช่องนำอยู่ครับตอนนี้ตามด้วยกระสมรอยุง
สามช่อง เอาแล้ว
สามช่อง
ตามไปดูเลยตามไปดูตามไปดู
โอ้รอยุงกระสม
ตามไปดู
เอาเอาเอาโอ้
มี คุณบางออนอาจารย์บางออนสมจริงรักษาการผู้อำนวยการอยู่นะครับ
ครับ
คณะครูอาจารย์ทุกคนก็พร้อมใจกัน การ
ครับผม
คงสถาบันเหนือสิ่งอื่นใด วันคุณครูรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดมากเราก็เติมเต็ม เดินช้าๆลูก ทิ้งระยะห่าง ทิ้งระยะห่างของลูกสวยอยู่แล้วอย่าให้วงดุริยางค์มาบดบังความสวยของลูกที่อย่าตาม
มาแล้วนะครับขบวนของบ้านพวนนะครับ
แล้วไม่ให้อะไรเราเลยแล้วจะประกาศยังไงเนี่ยคนสวยนี่เป็นใครตายเลย น่าจะให้ข้อมูลมานะ
อันนี้มาครบเลยนะครับมีทั้งป้ายของไอแลนด์ซาฟารีปางช้างนะครับ
อ่า วัดควรนี่ดีรถคสชผ่านได้หรือเปล่านี่โอ้นี่สุดยอด โอ้ อะไรเนี่ย
อ๋อที่มีครบเลยนะครับ
มานี้มาตรงนี้มาตรงนี้มามามาใช้ไม้เลยมา มานะมาไปนะ
สองมัน คู่กับเจ้าเงาะ
อ่ารจนาอาคารวะประธานนะครับ
เอานี่นะครับออกกำลังกาย